สวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับซอนน้องอูล้องชานหลังจากที่อูกับพ่อไปเมืองพ่มมาเนาะมาแล้วก็เลยแบบมาเห็นนาบ้าวกำลังทาสีห้องพื้นเฮือนเนาะนี่เป็นสีขาวทุกคนเห็นบอกกำลังทาสีห้องพื้นเนาะแต่ว่าเมื่อเพิ่นเมื่อแล้วเพราะว่าฝนตกเนาะ นี่แม่สิ พ่ออยากกินอบเป็ดเนาะแม่ก็เลยฆ่าเป็ดเฮ็ดอบสู่พ่อกินเป็ดนี่ก็คืออ่า มีน้ำหนักอยู่สี่กิโลเนาะแต่ว่าอาจจะบ่ได้เฮ็ดอ่าเป็นพวกอัน เป็นพวกอีหยังก็ เป็นพวกอันเลือดปอกเลือดแปลงเดี๋ยวจะบ่ได้เฮ็ดเด้ออันนี้ไส้มีดของที่อีพ่อฟังไทยอันฝากมาให้เนาะ <laughs> ฟันคักบ่แม่
ค่ะ
เฮ็ดอบเนาะ
ฟันนั้นอืมฟันบ่มีฟง
ฟันบ่มีฟงเลยแม่นบ่
แน่นตึกตึก แน่นตึกตึกเลย
แน่นตึกๆเลย นี่ อันนี้ก็มาเบิ่งวิธีการตำเครื่องเนาะที่จะใส่อ่าอ๋ออันนี้เลือดอันบ่ได้เฮ็ดเลือดแปลงทุกคนมันก็เลยแค้นเนาะเราสิเอาใส่อบนำ อันนี้ก็คือหัวหอมเนาะแล้วก็มีใบขี้หูดมีข่ามีขิงแล้วก็มีหัวสีไคร้แล้วก็มีมะเขือเอ้ย มีอ่า เขาจะเอิ้นอีหยังเกาะ พริกไทยเนาะโอ้ยเว้าก็บ่ออก วันนี้ก็จะเอามะเขือเนาะใส่มะเขือเนาะทุกคนแล้วก็สิตำเนาะ เอามะเขือมาใส่แล้วก็ตำเนาะเดี๋ยวเราเจอกันเนาะ ตอนนี้ทาหม้ออบสุกเนาะทุกคนแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งสร้างมาทาสีแต่ว่าเพิ่นเมื่อแล้วเนาะเป็นสีรองพื้นเนาะนี่เดี๋ยวอูปินกันเนาะนี่ทาสีขาวรองพื้นทามืออื่นแม่แล้วมือเดียวเพิ่นสิทาสีนอกแม่มืออื่นว่ะนี่เนาะทุกคนทาสีขาวรองพื้นแล้วสิเอาสีฟ้าอ่อนเนาะทุกคนมาทานี่นี่นี่อันนี้แม่ทางในทาสีทางในก็ทาสีห้องพื้นก็เนาะแล้วจึงค่อยมาทาสีอ่าสีงาสร้างใส่นะแม่เนาะนี่เริ่มเป็นรูปเป็นห้างอะเด้แม่ทาแล้วแล้วก็แล้วเด้แล้วก็ทาสีอ่าอันเดียวก็ทาอันนี้แล้วแล้วก็ต้องทาเทิงอีกทุกคนเออเพิ่นว่าทาสีลุ่มแล้วแล้วเพิ่นสิทาสีเทิงเนาะประมาณนี้เนาะสีขาวใส่แล้วก็ที่ทาสีทางเทิงเนาะเริ่มแล้วนะใกล้ฝันของแม่ใกล้จะเป็นจริงแล้วทาสีครบแล้วก็แม่ทาบานประตูแม่บานประตูนี่ก็ทาป่ะแม่นักก็ทาบานประตูนี่อีกเนาะพ่อสิเอาอันเดอก็ทาแม่เอาเลยเยอะอันเดอก็พ่อสิซื้อเอาสีต่างหากมาทาเนาะทุกคนแล้วก็ทาประตูนี้แด้เนาะนี่ประมาณนี้เนาะนี่ประมาณนี้เนาะ นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวเบิ่งทางข้างตัวนี้ก่อนเนาะ เบิ่งทางข้างนี่ก่อน นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ทาไปฮอดพูน อย่างที่ทาสีฟ้า อันนี้ทาสีห้องพื้นซิเนาะ อย่างที่ทาสีนั้นอีก อย่างสีแปรงไม้ แปรงอันเดอร์คัดไม้ แล้วก็ทาสีเสื้อไม้อีก อย่างหลายอย่างอยู่เนาะทุกคน อืม กา นี่พ่อได้มาบ้านกะสุดนี้กับเพื่อเอาสีมาให้ อ่านายสร้างทา ทาเพื่อนนี่เนาะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเนื่องจากว่าพ่อบ่ได้มาบ้านดนลักก็เลย พ่อก็เลยมาบ้านเนาะ แล้วมื้ออื่นคันถ้าแบบฝนบ่ตกหรือว่าอันอีหยังบ่ผิดพลาดเนาะ อู้กับพ่อสิไปล่องแจ้งเนาะทุกคน จะไปล่องแจ้ง อ่า เพื่อไป อ่า ถ่ายคลิปอยู่เมืองล่องแจ้งให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อาจจะไปได้นอนหรือบ่ได้นอนก็ถ้าติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าเส้นทางมันสิไปสิจักใช้เวลาจักชั่วโมงฮอดเนาะ ก็ถือโอกาสตอนพ่อมาพักนี้ให้พ่อพาไปเนาะทุกคน เดี๋ยวพ่อกลับละ อ่า อาจจะบ่ได้ไปเนาะ แล้วก็ อ่า ว่าว่าพ่อก็เว้าว่าประมาณให้มันหมดปีนี้ก่อนเนาะ เบิ่งก่อนเนาะว่าจะได้ออกเวียกหรือบ่ได้ออกเวียกเนาะ เพราะว่าก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังเป็นห่วงแล้วก็กังวลหลายเรื่องอยู่เวียงอยู่ เพราะว่าน้องก็ยังเรียนบ่จบ พ่อก็ยังอยากแบบหาเงินส่งน้องเรียนอันเดออันเดอหั้นนะ แต่ว่าสถานการณ์โควิดมันก็บีบบังคับให้เฮาเฮ็ดให้เฮาอยู่บ่ได้เนาะ คือเนื่องจากว่า อ่า บริษัทก็รายรับก็ลดลง อันเดอรายรับเฮาก็ลดลงนำ เฮ็ดให้เฮาปรับตัวยากเนาะ ใช้ชีวิตยาก ก็เลยแบบเบิ่งก่อนว่าจะได้เป็นแนวใดกับชีวิตต่อไปเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งหม้ออบกันเนาะว่าตอนนี้เป็ดกินแล้วบ่ <laughs> นี่ แล้วแล้ว สุกแล้ว อบเป็ด
อืมเขามันก็อุ่นรอบท้องเลยครับอร่อยดี
ซื้อข้าวเดี๋ยวบ่ลูก
เข้าบนเองหรอวะ
อืม
เขาก็แพงเลยนี่
อืม
อืม
ข้าวแพงป่ะ
ต้องอยู่ใต้มาขายเด้เนาะ
เอ้ย มันจะไปจากโมง
อืมตื่นมาปั้นเก่าก็ไป
ไปเอาเช้าเลยไปเครื่องแล้ว
อืม
อืม
ทับแม่อยู่สิเดี๋ยวลูก
ฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้ไปน้ำถอกน้ำทางบ่เห็นเลยเลยจันปองเบียร์ปองอะไร
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
อืม
<laughs>
<laughs>
ตะกี้เจ้าเก็บมาจะไว้เป่าเยอะเนาะ
อืมเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นเลย
บ่ค่อยบ่มีอะ
เพราะว่ามันบ่มีคนไปกินไปยังคนเที่ยวถอกเที่ยวทางเขากินบ่ทิ่มเนาะ
มามา เก็บ
คนเกี่ยวอ่ะ
เขาก็เก็บคือกันเป้ยจะตับเลยนะ
เฮ้ยเศรษฐกิจมันบ่ดีอันเดียวก็เป็นเงินเป็นคำแล้วเขา
อืม
มาแล้วถึงเขาสับหลาย
ที่สังเกตนำทางนี่เป็นเป่าฮะ
ช่วงเราให้เงินมันค่า
เอาแล้วเอาแล้วเพลงสิขึ้นแล้วทุกคนเออบริขึ้นที่
ก็บ่หยาบเนาะเป็ดนะ
ไปสามเดือนสี่เดือนนึงนะ
อืมมันใหญ่เนาะ
อืมอันเจ้ามาตอนนั้น
อืม
เขาเลี้ยงตัวน้อยๆเห็นดิ
เมื่อกำไรเยอะตอนคันเลี้ยงลายมันใหญ่ไว้กำนี้
ยังเป็นเทศกาลเหรอสมมติว่ารอบปีใหม่ลาวแล้วเดือนหนึ่งเดือนเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเดือนหนึ่งไงเริ่มเลี้ยงฮอตปีใหม่เป็นกึ่งแล้วพอ
ตัวหนักกาตัวหนึ่ง
อย่าเป็ดเวียดอันโตอัน
อย่างมันสิ้นมันบ่หลายมิ
บ่เป็ดเวียดน่ะเขาเลี้ยงไปโดนๆแล้วมันไข่เองว่ะแล้วกินไข่ด้วยเนาะ
เป็ดลาวเฮาคือกันเป็ดงัวเขียวอะเราเลี้ยงด้นมันกินอิ่มมันไข่กัน
สองน้อยแม่กินไข่ตื่นเช้ามาแล้วไปเก็บไข่
เมื่อกี้เรา <coughs> เอาเฮ็ดอันเอาน้ำมากินน้ำปลาไม้บ่
อืมพอดีเหรอพ่อการเดินทางอยู่ลาวเดี๋ยวนี้สิไปใส่เนี่ยต้องมีบัตรที่ซักวัคซีนครบเนาะ
อืม
อูกับพ่อไปมันคือการเอาบัตรที่ซักวัคซีนครบไปนำเพื่อเขาเจ้าแบบเขาเจ้ากวดทางแล้วเขาเจ้าถามมาว่าเรามาจะใส่ไหนนะ
เออ พวก เขาบ่เคยเห็นกับแม่นความเพิ่นหั้นแหล้ว
อืมเขาต้องมีบัตรซักวัคซีนยืนยันว่าเขาซักวัคซีนครบแล้ว
น้องสาวนี่ <coughs> กำลังจะข้ามมาได้ไทยกี่วัน
อืมน้องสาวน้องสาวพ่อจ้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
ลงเป็น ลากรุงเทพ <laughs>
น้องสาวพ่อจ้อยไปอยู่ไทยเฮ็ดเวียกอยู่ไทยจักปีแล้วบ่อ่าเพิ่นไปนะ
โอ้หลายปีแล้วเกือบสิบปีแล้ว
เออ คืออู้เคยเว้าตอนนั้นตอนอู้ไปใต้ว่าสิไปแวะตุย่าแต่บ่ได้แวะเนาะตุย่าฮะเป็นเมียใหม่ของพ่อตุ๊ปู่แล้วพ่อเนาะเพิ่นไปแต่งงานใหม่แต่อีพ่อนี่เป็นลูกของเมียเก่าตุ๊ปู่เพิ่นแยกทางกันสับสนหน่อยนึง
ธรรมดา
<laughs> พ่อนี่เป็นลูกชายล่าของอันยังบ่ได้นะพ่อเนาะ
ได้ละแล้ว
ลูกชายละ
ลูกชายล่าของอัน
ของตูปู
ตุย่ากับตุ๊ปู่แต่ว่าเพิ่นแยกทางกันในตอนอีพ่อยังน้อยๆแล้วตุ๊ปู่ฮะไปแต่งงานใหม่อ่าประมาณนี้
แล้วมีน้องแปดคน
แล้วไปแต่งงานใหม่แล้วเพิ่นมีลูกอีกแปดคนแล้วแสดงว่าพ่อมีน้องอยู่แปดคน <laughs> อืมมีน้องแบบกับแม่ใหม่นะอันบ้านที่อ่าตู้ย่าใหม่ของน้องอู้อยู่ค่ะน่ะติดติดกับแถวบ้านเขาบ่สุกบ่น้อยนั่นแหละทุกคนบ่สุกบ่น้อยก็ฮู้เนาะบ้านนั้นเนาะแต่ว่าบ้านมันเป็นบ้านที่ใหญ่น่ารักน่าโล่งอะทุกคนเขาเข้าไปเขาต้องได้ไปสหามไป
แต่ว่าลูกสายละ
ข้างนอกข้างนอกห้องน่ารักข้างในห้องน่าหลง
อันเดอร์ นั่นเหรอ
อืม
มีโอกาสไปชุดหน้าที่ไปยามตุญา
คันบ่ไม้มาแล้วอืมเพิ่นบ่กินเนี่ยตักกับเพิ่นเลย
เพิ่นสิมาอยู่วันนี้
อืมคันมาแล้วตักเพิ่นกินคันเพิ่นบ่กินอยู่นี่แล้วตักใส่ถ้วยให้เพิ่นมากินเฮีย
เอาอยู่เฮือนเขาเจ้าอ่ะ
อือ
อ๋อมาไพ่ไปเจอเช็คพวก
ไปนามอมไปเฮ็ดควนเนาะ
อ๋อ อืม
ตักใส่ถุงยางให้บ่ไม้กินข้าวแล้วแม่สิไปอ่ะพอกินพอทานนำเพิ่น
อืม
คนลาวมีหน่อยคนวัด
ค่ะนี่นะทุกคนตอนนี้น้องอูกาได้กินข้าวอันเดอแล้วเนาะตอนนี้อูกำลังซีนั่งตัดคลิปนะทุกคนจากคลิปที่ไปถ่ายมาจากเมืองโฮมอย่างอย่างคลิปหนึงเนาะที่ตัดไปแล้วเนาะกะมื้ออื่นเนาะกะน้องอูก็สิตื่นแต่เช้ากินข้าวอาบน้ำอีหยังล่ะค่ะ อ่าสิออกเดินทางไปเมืองล่องแจ้งเนาะทุกคนเมืองล่องแจ้งก็เป็นเมืองหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและก็มีประวัติศาสตร์อันสำคัญเนาะที่จะไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเมืองล่องแจ้งก็เป็นหนึ่งเมืองที่อยู่ในแขวงไซสมบูรณ์เนาะมื้ออื่นอูจะไปกับพ่อเนาะแต่อูว่าอูอยากไปนอนค้างคืนหนึ่งแต่ว่าพ่อว่าบ่ให้นอนเนาะเพราะว่าพ่อว่าไปกลับเนาะว่าสิอูจะไปกับพ่อสองคนเนาะฉะนั้นก็ฝากทุกคนติดตามเด้อว่าน้องอูสิไปเมืองลองแกงสิไปถ่ายหยังให้ทุกคนเบิ่งแด่ตอนนี้น้องอูก็กำลังหาข้อมูลเนาะว่าเออน้องอูไปอะน้องอูจะถ่ายอีหยังแด่อีอีหยังจั่งใดเนาะซึ่งคลิปนี้ก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อคลิปหน้าไปเจอกันอยู่ที่เมืองลองแจงเนาะทุกคนบ๊ายบาย